สวัสดีค่ะเรามาพบกันอีกหนึ่งคลิปจะเป็นเด่นล่างนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะท่านผู้ชม เป็น10หน่วยล่างนะคะมาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ คำนวณขึ้นมาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะ อย่างนี้นะคะนี่จะเป็นหลักแสนนะคะท่านผู้ชมเอาหลักแสน9มาบวก3ค่ะ ก็เป็น12ใช่ไหมคะเอา2มาวางค่ะ2แล้วก็3เห็นไหมคะ เข้าที่ ตัวนี้นะ มาดูงวดที่2กันนะ ก็เป็น1ใช่ไหมคะ ลงท้ายเลข1 1แล้วก็2เข้าหลัก10ค่ะ เราก็ต้องเอาเลขล่างก่อนเนาะเลขล่างก่อนก็สลับกันไปไปมาก็แล้วกันนะคะ5 5ก็เป็น0นะ ก็เอา0มาวางแล้วก็1อย่างนี้นะคะ ก็กลับมาหลักหน่วยนะ ดูงวดที่3กันนะ นี่ก็เป็น7ค่ะ7 8นะคะ กลับมาหลัก10นะคะท่านผู้ชมกลับมาหลัก10นะเข้ามาแบบนี้เลย เข้าท่าเข้าท่าท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูงวดต่อไปนะ งวดที่เพิ่งออกนี้นะคะท่านผู้ชมงวดที่เพิ่งออกนี้3 บวก 5นะคะก็เป็น8ก็เป็น8เอา8มาวาง ก็เป็น9อย่างนี้นะคะเข้า2ตัวเลยนะ อันนี้มา2ตัวเลย มา2ตัวเลยนะคะ สมมติว่าถ้าสมมติว่าเขาเดินแบบนี้เรา รู้อันนี้นิดหนึ่ง ขวาซ้าย ขวาซ้าย ขวา ถ้าสมมติอันนี้เขาไม่มาสองตัวเนาะขวาซ้าย เราต้องมาจอง ฝั่งซ้ายนี้นะ มาดูงวดต่อไปนี้ ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะท่านผู้ชม ก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ ตัวเลขยังไม่ไปไกลกันเท่าไหร่นะคะ ก็ยังจะมีอยู่นะ ขวาซ้ายขวาซ้าย มาแนวไหนเนาะ มาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ใช่ไหม แบบไหน ส่วนมากมาทางขวาเห็นไหมคะ ไปทางซ้ายอยู่หนึ่งรอบนะ ส่วนมากจะมาทางขวาเลย มาทางขวาเลย มาตัวนี้หรือเปล่า นะคะ ตัวนี้หรือเปล่า นะ เก็บสถิติกันไว้ พี่ช้างคิดว่าน่าจะมีนะคะ ตัวเก่านี้เหมือนน่าจะมีนะคะ น่าจะมีสักตัวหนึ่งนะคะ ตัวเก่านะคะ ท่านผู้ชมก็ต้องอย่าลืมกระดกหัวขึ้นด้วยนะ มีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาพบกัน ถ้าเขาไม่ชนกันก็ต้องเป็นสองตัวล่างนะคะ ถ้าเขาชนกันเราก็เอาแค่ตัวชน เดี๋ยวเรามาพบกันคลิปหน้านี้นะ คลิปต่อคลิปจากคลิปอันนี้นะคะ ก็ขอให้โชคดี ขอให้รวยค่ะ ขอให้เฮงค่ะ